ไม่โอเค
คือแบบนี้ครับ ถ้าจะพูดคือ มันจะเป็นแบบไหนก็ได้แหละ มันผมไม่ได้ติดที่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสองครับ แต่ผมแค่ยึดตามที่ว่าอันไหนคือกฎที่ตำรวจต้องทำอะครับ ก็เล่นตามที่ตำรวจเขาต้องทำครับ มันไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนเพราะใครคนใดคนหนึ่งครับ
ใช่พี่โต
ใช่งั้นก็ต้องเป็นแบบเดิมอ่ะพี่โต
ใช่ครับก็ต้องตามนั้นครับ เพราะว่ากฎร่างขึ้นมายังไง ก็ต้องทำตามนั้นครับ สุดท้ายแล้วเราอยู่เมืองนี้เราก็ต้องเล่นตามกฎนะครับ แค่นั้นเองครับ
ใช่
ใช่ก็ต้องเป็นแบบเดิม
คือสิริมองว่าการที่ตำรวจจะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่ต้องไปรู้กฎของเขาก็ได้
มันคือหน้าที่ของเขา
ใช่เราบางทีมันเป็นกฎระเบียบของเขาเราจะไปรู้ได้ยังไงเขาจะเข้าก่อนเข้าหลัง เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขานะ แล้วแต่ว่าเขาอ่ะการที่จะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นการอนุโลมของฝ่ายตำรวจเขาที่เขาจะอนุโลมให้เรา มันเป็นข้อบังคับของเขาที่เขาจะเลือกใช้ให้เราเล่นยังไง มันไม่ใช่ไม่เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะสามารถไปสั่งเขาได้ว่าจะเข้าหน้าเข้าหลัง อันนี้เราไม่มีสิทธิ์
กูไหลมาจากนู่นน่ะ
ไปดูลาดกระบังไปไปดูลาดกระบังไปไปดูลาดกระบังไป
เออใช่ไหม
ไม่งั้นมันกล้าบวก
อยากไปแล้วเนี่ยอยากไปแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวก่อนบอกทุกที ท้องได้แป๊บเดียว
บ่นอะไรจ๊ะตันดอนหนพี่
อะไรครับ
ขอขับไปทางเดียวกันนะพี่ขอขับไปทางเดียวกันนะไม่ลาดไม่ลาด
วางสปาร์ต้าลงเธอไม่อยากแดกบาเลต้ากู
นั่นไงเห็นแล้วไอ้ลำเต็มเลยสยาม
อ๋อ
กระตุกคือแบบโหลดคนเนี่ยเหรอ
เออกระตุก
รู้เลย
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันกระตุกอ่ะใช่เลย
ไปเล่นลานกว้าง ลานกว้างลานกว้างสยาม
เสียงเริ่มขาดนะลำ
เออ คน
อ๋อ อ๋อ รวมกันไว้โถด
เรา
ชงเขาไม่ไหลเลยนะ โอ้ ไปลงรวมก้าก้ากังรวมก้าก้ากัง โอ้
วนมารอบนึงอ่ะเป็นไง
สีแดงรถมันเข้าไปข้างในมันออกไม่ได้แล้วมันออกไม่ได้
รถมันติดรถมันติดรถมันติด
รถมันติดรถมันติดเยอะ
อะไรรถมันติดลำ
เออ เจ๊กระดู
สวย
ไปสอนอแล้วนะตอน
สวย สวยสวย มารวมหน่อยมารวมหน่อย
สวย
โอ้ย
เร่งรอบมา
รอบแรงมากรอบแรงมาก
โอ้
เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย
เลี้ยวไปก่อนเลยเลี้ยวไปก่อนเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เลี้ยวไปเลย
ไปเลยเลี้ยวไปเลยไปเลยไปเลยเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย
เลี้ยวเข้าแล้วไป
แอบซ่อมแล้ว
ไม่ได้มัน เพื่อน เขาลงแล้วเขาลงแล้วเพื่อนเราลงแล้วไปไปไป
ลงรถเลยลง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 เลย
ลงนี่
ฟังโฟกัส
เฮ้ยกุ๊กกันไว้นะ
หน่วงมากหน่วงมาก หน่วงมากหน่วงมากระวังระวัง
โง่ไงก็โง่งั้นน่ะ
โหหน่วงจัด
พี่ทิ้งขวาไว้ก่อน
กันหน่อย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 
รีไปเลยรีไปเลย มาช่วยกันรีนะ
โอเคช่วยรีช่วยรีช่วยรี
เฮ้ยไม่ชุบเพื่อนด้วยไอ้เลี้ยวมึงชุบเพื่อนด้วยไอ้เลี้ยว
ซิริซิริไป
อุ้ยมันไม่ติดวะ
มึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงรับเพื่อน
ชุบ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 
ตัวมันอุ้มมันไว้อุ้มมันไว้
ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเพื่อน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 
อุ้มมัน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 ไว้ฟังดิอุ้มมันไว้ อุ้มมันไว้กันเลย
ไม่ติดวะ
อุ้มไปดิอุ้มไปดิอุ้มไปดิ
มันปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
ยกมือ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 
นี่ครับนี่ครับนี่ครับคุณตำรวจครับนี่ครับนี่ครับ
ไม่ปั๊มใครปั๊มจับนะครับ
ไอ้เจ๊เจ๊เห็น
ไม่ได้ปั๊มค่ะไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊ม
ไปนานแล้วหนูกดไปนานแล้วมันเพิ่งลง มันเพิ่งลงมันเพิ่งลง
คุณตำรวจคะเอาเลยค่ะปล่อยเอาเลยค่ะคุณตำรวจไปเลยค่ะคุณตำรวจไปเลยค่ะ
กดนานแล้ว
ยกมือนะครับยกมือ
ยกมือยกมือ
เคียวสวยยกมือเคียวสวยยกมือเคียวสวย
ขึ้นรถครับขึ้นรถไปขึ้นรถออกไปขึ้นรถออกไปขึ้นรถแล้วออกไปครับ
เราออกเคียวสวยออกเคียวสวยออกเคียวสวยออก
อุ้มเลยครับคุณตำรวจดูหน่อยครับ
อุ้มศพไว้
เขาโฉบหลายคนเลยครับคุณตำรวจครับ
จบไม่ได้โฉบค่ะไม่ได้โฉบค่ะ
เคียวสวยออกให้ตำรวจทำงานเคียวสวยออก
ออกออกออกค่ะออกค่ะ
เคียวสวยออก
เคียวสวยออกครับ
ออก
กำลังออกครับ
อุ้ยมันหน่วงด้วยแหละ
เดี๋ยวนี้มันกระโดดไม่ได้แล้วเหรอพี่ทำไมผมกระโดดแล้วมัน cancel
ใช่เหมือนกันอะ ไม่ถึงตอนหลอดขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่
ที่ไม่รู้ว่าพี่
พี่ผมหมดแล้วนะตอนนี้
เหมือนกันพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ ซ่อมไหมซ่อมกันไหม โอ้ยโอ้โห
โทษครับครับครับนี่นะครับ
โทษครับ
เนี่ย timing ดีจริงๆหน่วงจัด
ตั้งนานมึงซ่อม ใครเนี่ยไปซ่อมรถเขาปะเนี่ย
พี่จริงๆพี่ปั๊มไม่ลงเลยนะ ตอนที่แบบว่าเลือดมันลดอยู่ในรถอะแล้วแบบลงมาแล้วกดอะไม่ยอมไม่ยอม
ซ่อมไม่ได้ ต้องไหน พี่ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนยังอยู่ปะน่ะ
อยู่ยังอยู่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงซ่อมรถแป๊บซ่อมรถแป๊บ
เอาเลยเอาเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่ต้องซ่อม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 รถพังเลยเหรอ
พังพังพัง
ไม่เป็นไรซ่อมซ่อมซ่อมก่อน
เลี้ยวเลี้ยวพัง
พี่มี AED เหลือปะ
มีอันเดียวอะมีสองอันอะ
เอ้ยพี่เก็บไว้เลยนะ
โอเคเนี่ยไฟเมื่อกี้ปั๊มได้สองอันเอง ปั๊ม
ขึ้นไปเดินไป เหี้ยเยอะชิบหายไอ้สัตว์
บอกเพื่อนเอาคูดาว
ไม่เดี๋ยวพี่จะขอบกับใจฟูอ่ะต้องรอตรงนี้
เอาคูดาวบอก
บนลานมันน้อยบนลาน
บนลานไม่เอาเลยปะล่ะ
บอกเพื่อนเอาคูดาวไม่ต้องเร่ง
โอเค
ได้พี่บังต้องรอ5 ทีอ่ะ
แป๊บนึงทำไมมันไม่เข้าคุกบ้างเลยอ่ะแล้วมันล้มตั้งเยอะอ่ะ
แล้วตำรวจ
เจียวเขารีบมาเจียวไงเขารีบรับไงเขาไม่เอากูดาว
อ๋อ
ใครดีเหลือเยอะป่ะพี่ผมสูตรแล้วนะตอนเนี้ย
ข้าวอะไรหรือเปล่า
ใครดีเยอะ
ไม่ครบอ่ะเตรียมตัวเลยใครของไม่ครบอ่ะ
เดี๋ยวรอครูดาวขึ้นก่อนนะ
เฮ้ยเต็มตัวเต็มตัวเฮ้ยเต็มตัว
ไม่ได้อ่ะมัน
เต็มตัว
ตัวขึ้นรถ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 
ขึ้นรถดีขึ้นรถดี
รอครับพี่บังไม่
ว่าไงพี่
เอา cooldown เอา cooldown
ใช่เพื่อนเราคนไหนโดนจับไปบ้างบอกมาหน่อย
มีพี่โต
พี่โตกับพี่ตัดปะ
พี่โตพี่ตัดแล้ว
ต้องไปเอาเพนอ่ะ
ไอ้หลับว่าไงคนเราเยอะนะ
พี่มีเท่าไหร่
มันโดน
10 13 13
ผมมี10เอ๊ะ
ยังไม่รู้
ได้อยู่ไฟหนึ่ง
ไม่ต้องไปเร่งใส่มัน
เราหายไป4มันหายไป4
ลงทำไมอ่ะ
เลียไปนั่งกันเหนือเดี๋ยวรับขนมปังเลียไปนั่งกันเหนือ
เจ๊ให้เพนพี่ปังด้วยนะพี่ปังให้เพนไม่ได้อะลองดูดิ
ขนมปังขึ้นมาหน่อยค่ะขนมปังขึ้นมาช่วยอยู่นิดนึง มีค่ะมี ขึ้นรถมาขึ้นรถ
เอารถมันได้ปะเอารถมันได้ปะ
รอกูดาวเดี๋ยวไปเอาที่สุขุมวิทก็ได้
ใช่ปั๊มไม่ลง
กูดาวละ
บอกไปสอนอไปสอนอ เอาไปส่งสอนอ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาพี่ปังไปเอาของนะ
ย้ายแค่ตัวเองก่อน
จะทำชาเพลงด้วย
ไปเลยวางไว้เลยวางไว้เลย
ถ้าแยกย้ายไม่อย่ารีบนะใช่ฟังก่อนฟังแป๊บนึง ถ้าแยกย้ายเคลียร์ตัวเองอ่ะต้องมาให้ทันเพื่อนประมาณ5 นาทีนะ
มันทัน
ถ้าทันก็
ไม่ต้องเดี๋ยวมันโดนคดีระยะทางเผื่อมันกดเคสไง
มันหน่วงเหรอไม่ขึ้น
พี่ปังถ้าสมมติว่าตำรวจมาอะไรเงี้ยถือเพื่อนเราไม่ก็เพื่อนไม่ก็เขาอะเอาสักอย่างแล้วก็ถือติดตัวไว้เลย
เฮ้ย
ใจ
เออตะเกียมันไปร้องกับตำรวจอีกแหละ
ว่า
เห็นเมื่อกี้มันร้องไม่หยุด
มันบอกว่าตำรวจเข้าแต่ฝั่งผมมันไม่เข้าฝั่งมันบ้าอะไรมันเชื้อเฟอะไรแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
กูก็เลยแบบโอ้โหตรงทองหล่ออีควายกูยังไม่ไปร้องสักแอะเลยตำรวจเขาไม่ตาสับปะรดน้องมึง
มาปั๊บ
ร้องทุกเรื่องร้องเป็นนักร้องเลย
ตอนหล่อนี่ยังไม่พูด
แรงมาก
พี่ดอกร้องทุกเรื่องจุกจิกหยุ่มหยิมมาก
หน่วยงานเขาก็ทำตามหน้าที่ไปว่าเขาเพื่อ
จริงกูงงมากคือแบบแพ้ไม่เป็นเลย
เอ็นนะครับไมกีไมแก๊ง อันเดียวเบาๆหน่อย
บางคนเขาก็ดีคนที่ไม่พูดอ่ะแต่คนที่พูดก็พูดอยู่นั่นแหละ มันต้องเจอของจริงสักรอบอ่ะเอาแบบว่า
หัวเขาเลย
อืม
คือมันจะให้ตำรวจเข้าแต่ฝั่งเราเว้ย
ใช่ เพราะว่าตอนที่อยู่ทองหล่อตำรวจเข้าฝั่งเขาแล้วก็ไม่โวยวายนะ
วีนตำรวจอยู่นั่นแหละสงสารเขาอะ
เออ วิน
เราอยู่ตรงนี้จะดีเหรอใครก็ไม่รู้ฟัง
ถ้ารู้ดีขนาดนั้นไม่เป็นตำรวจอะไปเป็นตำรวจยกแก๊งไป
ไอ้หลับ
เป็นตำรวจมันจะรู้เดี๋ยวจะร้องมันร้องเหมือนกันนะ
หลับมีคนอยู่นะคนหนึ่งเพื่อน
ปล่อยมันดิให้มันรู้อ่ะ บอกสุขุมวิทไปไหนกัน
พิมพ์ไปละ
เออเพื่อนไปไหนหมดวะ
ไม่รู้ค่ะ
นอนโรงพยาบาลแน่เลย
น่าจะ
นอนโรงพยาบาล
ใช่มันก็รับหลังกูทุกตัวแหละ แค่นั้น ทำพูดปากดีแต่ใจตอแหลก็ไม่เอานะกู บอกเลยอย่าให้ฉันพูด ผ่านมาหมดแล้ว ต่อหน้าไร้เดียงสาแต่ในใจยิ่งกว่านี่ นี่ก็ไม่เอานะ ใช่
ว่าแม่งมาเล่นแก๊งหรือจะเป็นผบ.กูถามจริง
สั่งเยอะกว่าผบ.อีกกูดูทรงนี่
เอาทุกเรื่องเลยเหรอแบบอะไรอ่ะ
เออเอาทุกเรื่องจริงอันนี้เอาทุกเรื่องจริง สั่งเยอะกว่าผบ.
เอาทุกเม็ด
เก็บทุกหยด
มาถึงเรามาส่งจีมาก็ได้
อุ้มเราไวก็ว่าอุ้มเราช้าก็ว่าเอ้ามึงจะเอาอะไร
จริงเขายังไงพี่ซีแบบว่าแพ้ไม่เป็นอ่ะ
โอเคครับ
แต่เมื่อกี้สีดำก็ไม่ได้โดนจับนะนอกจากจะจับคนที่สลบอะเท่านั้นเอง
เขาโดน
ชนะป้าเมื่อกี้ไฟเราชนะ
เขาโดนจับประมาณ3คนนะศพที่กองอยู่ตรงหนูอ่ะนั่นแหละศพที่กองอยู่ตรงหนูอ่ะ3คน
เฮ้ยขอเพลงด้วยดิขอเพลงด้วยดิเพลงเหลือนิดเดียวอ่ะ
ขอบคุณ100ดวงนะคะเบิร์ดขอบคุณนะคะ
ไม่มีเท่าไหร่
ไอเลี้ยวแดกอะไรเลี้ยว
คิดตังค์ได้เลยครับ
เลี้ยวกินด้วยดิเลี้ยว
เลี้ยวไม่แบ่งอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ตะนอนกินด้วยดีตะนอน
ตอนไหน
โอนให้หมอก็ได้
ฮะ
คุณม้าอยู่ไหนลูกคุณม้า
วิเธอพาเขาไปเบิกคำมาโชว์หน่อย
เออพอเราพูดปุ๊บ ไปเลยปะพี่กี้พี่พูดพี่พูดให้แล้วเห็นปะ
4,400ใช่ไหมฮะ โอเค
คือตอนเนี้ยที่เรามองอ่ะตำรวจเขาให้ทำตามหน้าที่นะเว้ย
แต่ไฟเมื่อกี้โคตรมันจัดเลย
อ้าวพี่โต
อะไรวะน่ะ
ล้อเกี่ยวตุย
พี่เบาที่มันขอบเห็นเหมือนพี่จะวิ่งมาหัวเราย่อเขาตายเองเฉย พี่โตเจ้าของรถนี่
เรียวฝากอีกทีนึงนะครับทุกคนถ้าตอนตำรวจอ่ะ ตอนแดดครับพี่ดิลันครับทุกคนครับ ถ้าตอนตำรวจมาครับ เริ่มเข้ามาสลายกันไอ้นี่เราที่เราตีกันอะทุกคนที่ว่างที่ตัวเปล่าอะครับมองเห็นใครอุ้มติดมือไว้ก่อนเลยนะคะ
ได้ครับ
เราหรือเขาก็ได้
เขาใช่ไหมทั้ง
ใช่
เพื่อนเอาเพื่อนก่อน ถ้าเกิดตำรวจมาเอาเพื่อนก่อนพี่เอาเพื่อนก่อน
ถ้าอยู่ตรงหน้าอุ้มเพื่อนก่อนพี่แล้วก็ชุบหาที่ชุบ
พี่กด
มันเนี่ย
กดอุ้มแล้วมันเป็นปั๊มเพนอ่ะมันอะไรวะมันเกี่ยวอะไรหรือว่ามันปั๊มแล้วมันเพิ่งมาติด
มันหน่วง
ถ้าผมอุ้มไม่ขึ้นด้วยเมื่อกี้
แบบหมอไหมแบบหมอไหมล่ะพี่จะอุ้มหม่องแบบหลายทีมาก
บางทีเห็นอยู่ในมือเราเราเพื่อนก็ไปอยู่ในมือเพื่อนก็เป็น
อุ้มพร้อมกันนะคืออุ้มพร้อมกัน
พี่ด้าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้มพร้อมกัน
เฮ้ยลงที่พี่
แผ่นเอไว้ใช้ตรงไม่หน่วง
พี่ด้ามาผมนะเฮ้ยแป๊บนึงนะเรียกไปสอนอเดี๋ยวมารอก่อน
โอเค
ไปไหนพี่
เขาเรียกไปสอนอแป๊บนึงไปคุยข้อตกลงนิดหน่อย
เรียกหรือเปล่า
ครับ
หลังไปคุยด้วยไหมล่ะ
น่าจะเข้าตอนจบมั้งเดาๆนะตำรวจน่าจะเข้าตอนจบ
ทำไมเวลาตำรวจโวยวายแล้วทำไมถึงต้องเอ้ยทำไมเขาโวยวายแล้วตำรวจต้องไอ้นี่ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรับให้มัน
เรา ไม่ยอมบ้างไหมอ่ะ
คือเราเอาง่ายๆถ้ามันเปลี่ยนการทำงานไม่ได้เว้ยเขาก็แค่ทำงานตามหน้าที่ทำไมเขาต้องไปรอตำรวจ
ส่งคนเจรจาเป็นๆอ่ะตามไปคุยด้วยไหมกำลังทำอะไรเงี้ย
โอ้โห
พี่ขอไปด้วยได้ปะพี่ขอไปด้วยได้ไหม
ให้เขาส่งตัวแทนไปแล้วไม่ต้องไปเยอะ
พี่สิริดีกว่าพี่สิริดีกว่า
ไปกับกะลำ
พี่สิริไป
ขึ้นมาขึ้นมาพี่
ไปกับกะลำ
พี่ไปเองเลยพี่ไปเองเลยพี่ไปเองเพราะพี่ก็เป็นตำรวจมาก่อนไงพี่ก็เป็นแก๊งด้วย
จะเปลี่ยนวิธีการทำงานขนาด story ก็ไม่ได้
โอ้แต่มันเกินไปพี่
เขาร้องตลอดเลยคืออะไรอ่ะคืองงอ่ะมาเจ้าทุกเม็ดคืออะไรงงมากมันเลอะเทอะอ่ะ
ตัวครับตัวครับ
ที่เราอุ้มแล้วตำรวจ
พี่ออกไม่ได้
จะไม่เข้าระหว่าง
ออกไม่ได้
งงไหมครับ ฟังเดี๋ยวผมอธิบายงง
ได้ฮะเดี๋ยวหลับมาแล้ว
ให้สภาประกาศคูลดาวน์ให้ไหม
อะไรอะพี่
สัก10 นาทีไหมครับตัดสินใจ
ได้ครับขอบคุณมากครับ โอเคขอคุยกันเรื่องนี้ก่อน
โอเคคูลดาวน์ตำรวจกี่โมงนะสภา
คูลดาวน์ตำรวจ37ครับ
37
อะไรเหรอ ขอฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
ไปเล่าให้ฟังค่ะ
ได้
ครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับ
เอาที่สะดวกนะพี่
ครับผมขอบคุณครับสภาขอบคุณครับตำรวจครับผม
โอเคครับ
ด้วยครับ
ครับผม
ค่าคิดข้อตกลงครับ
เอ๊ะ
จะตีกันอย่างเดียวแล้ว
ตีทุกครั้งเรียกคุยทุกครั้งเลยปะเนี่ย
จะโดนปลาฉลามเสียบ
ไปรวมแรงไปรวมแรงไปรวมแรง
จับไปเลยครับคุณตำรวจ
ได้
มันแบบพวกมันแบบ
มาตำรวจ
ตำรวจไม่ผิดนะที่แบบเข้าฝั่งเขาอ่ะเข้าฝั่งเขา
ตำรวจมาคุย
ผมไม่เป็นไร
ที่
ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจจะ
ลำสุดท้ายมันเป็น ลำฟังพี่สุดท้าย จะเล่นแบบเดิมไหมหรือว่าจะเล่นตามกฎใหม่อยู่ที่พวกเองเลยถ้าเป็นเหมือนเดิมพี่ก็จะเข้าเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ
ได้พี่ได้
อุ้ยเมื่อวานเดน
ตีทุก
พี่ผมว่าเล่นแบบเดิมดีกว่าป่ะพี่มันต้องพึ่งตำรวจอ่ะ เล่นแบบเดิมอ่ะที่เขาเข้าเลยอ่ะ
เราอะได้หมดแหละคือมันก็แล้วแต่เพราะสุดท้ายแล้วก็คือตำรวจไงเข้าใจปะ
ใช่พี่
มันจะเข้าก่อนเข้าหลังก็เป็นสิทธิ์ของตำรวจไงคือเราจะไปรู้ได้ไงเราเป็นประชาชนเราจะไปรู้แผนตำรวจได้ไง เอาจริงอะ
เออจริงพี่
เรื่องบางเรื่องอะตำรวจไม่ควรบอกนะแค่แบบแค่มีการทะเลาะวิวาทเนี่ยเขาก็เข้าได้แล้วที่เขาจะเลือกเข้าก่อนเข้าหลังเขาแค่มันเป็นการอนุโลมมันเป็นสิทธิ์ของเขา
ไม่โอเคครับ
พี่ผมเอาแบบเดิมพี่นะเอาแบบเดิม
เอาแบบเดิมครับ ไม่โอเค
คือแบบนี้ครับถ้าจะพูดคือ มันจะเป็นแบบไหนก็ได้แหละมันผมไม่ได้ติดที่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสองครับแต่ผมแค่ยึดตามที่ว่าอันไหนคือกฎที่ตำรวจต้องทำอะครับก็เล่นตามที่ตำรวจเขาต้องทำครับ มันไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนเพราะใครคนใดคนหนึ่งครับ
ใช่พี่โต
ใช่งั้นก็ต้องเป็นแบบเดิมอ่ะพี่โต
ใช่ครับก็ต้องตามนั้นครับเพราะว่ากฎร่างขึ้นมายังไงก็ต้องทำตามนั้นครับ สุดท้ายแล้วเราอยู่เมืองนี้เราก็ต้องเล่นตามกฎนะครับแค่นั้นเองครับ
ใช่
ใช่ก็ต้องเป็นแบบเดิม
คือสิริมองว่าการที่ตำรวจจะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่ต้องไปรู้กฎของเขาก็ได้
มันคือหน้าที่ของเขา
ใช่เราบางทีมันเป็นกฎระเบียบของเขาเราจะไปรู้ได้ยังไงเขาจะเข้าก่อนเข้าหลังเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขานะแล้วแต่ว่าเขาอ่ะการที่จะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นการอนุโลมของฝ่ายตำรวจเขาที่เขาจะอนุโลมให้เรามันเป็นข้อบังคับของเขาที่เขาจะเลือกใช้ให้เราเล่นยังไงมันไม่ใช่ไม่เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะสามารถไปสั่งเขาได้ว่าจะเข้าหน้าเข้าหลังอันนี้เราไม่มีสิทธิ์
นั่นแหละพี่เอาแบบเดิมดีกว่าพี่
พี่ก็เลย
ตอนนี้คือแผนของเรามันต้องพึ่งตำรวจครับแผนเรา
ผมเอาตามกฎตำรวจครับ
ใช่ใช่
เขายังไม่ปรับเลยเราก็เล่นตามเมืองไปก่อน
ทำไมผมต้องปรับตามคนอื่นเพราะว่าผมอยู่เมืองนี้ผมต้องเล่นตามกฎเมืองนี้ครับ
ใช่ใช่นี่เห็น
ใช่ งงมากเลยพี่ก็งงอ่ะเกิดมาเนี่ย
หนูว่าเราน่าจะคุยกันได้อยู่นะเอาความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่แค่คิดว่า เราเนาะเข้าใจป่ะเพราะถึงตาเราเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบ smooth ไปเหมือนเดิมไม่ใช่เปลี่ยนกลางคันอ่ะ อันนี้เข้าใจใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะคุยกันไปแล้วใครเอาข้าวมาต่อแถวอ่ะ
เอาซ่อมมาเลยครับ
ก็อย่างที่พี่พูดอ่ะ
แบบเดิมนะพี่เรายึดแบบเดิมเลย
ได้พี่ได้
ต่อให้เราจะโดนจับก่อนไม่เป็นไร
ก็อย่างที่พี่พูดอ่ะคือ เราไม่มีหน้าที่ไปเสนอตำรวจว่าเขาจะเข้าหน้าเข้าหลังการที่เขาจะเข้าก่อนเข้าหลังน่ะมันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นกฎของเขาว่าเขาจะอนุโลมให้ผู้เล่นไหมจะอนุโลมให้แก๊งเล่นไหมเขาจะ เขาไม่ต้องอะไรเลยก็ได้ การที่เขาจะเข้าหน้าเข้าหลังเขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกเรานี่ มันเป็นกฎของตำรวจ ไม่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลย คือมันไอ้พวกเนี้ยมันเข้าใจกฎไหมกฎหมายอ่ะมันเข้าใจปะ อันนี้คืองงมาก คือตำรวจจะทำอะไรเขาก็ไม่ต้องบอกแก๊งปะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเลยที่เขามาบอกเพราะเขาแบบอยากให้ทุกคนได้เล่นสนุก
เรื่องนี้มันจะโทรบอกแค่ทองสุกไม่ได้
มันแบบมันเป็นการอนุโลมโดยที่ตำรวจเป็นผู้อนุโลมให้เล่น ไม่ใช่เราผู้เล่นที่เป็นประชาชนหรือชาวแก๊งที่มี story ไปวางแบบแผนให้เขา อันนี้สิก็งงอ่ะ งงเด้งง
อ่ะเธอซ่อนท่าเรือเขาก็ไม่นับแต้มไม่บ้า มีแค่3 คน นับในไฟ ซ่อนไกลเกิน โอ้หาเด้อ
เรื่องรู้เรื่องอะไรเขาบ้างไหมเนี่ย
ไม่มันนับในไฟนะพี่ตำรวจจับไอ้บ้า เกือบดีแล้วเด้อเกือบดีแล้ว
จริงค่ะ อย่างแรกเลยข้อหนึ่งตำรวจจะทำกฎอะไรก็ได้ ที่มันอยู่ในกฎของตำรวจ ไม่ว่าเขาจะเข้าควบคุมสถานการณ์ก่อน หรือว่าหลังจบไฟท์มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา สุดท้ายแล้วข้อที่สอง ถ้าเขาอยากให้เราเล่นได้สนุกเขาก็จะมาทำข้อตกลงกับเราว่าเดี๋ยวตำรวจอ่ะจะเข้าตอนหลังนะ ให้ชาวแก๊งได้เล่นได้อย่างสนุก จะได้ไม่ต้องมาห่วงพะวงเรื่องตำรวจ อันนี้ก็คืองงมาก เขาไม่มีสิทธิ์นะเว้ยที่จะไปสั่งว่าให้ตำรวจเข้าก่อนเข้าหลังอ่ะ คือตำรวจ เขาต้องพิจารณาตามหน้างานว่าเขาจะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นสิทธิ์ของตำรวจ เราเป็นแก๊งเราไม่ได้มีสามารถไปเรียกร้องอ่ะ มันเป็นกฎหมายอ่ะ เธอเข้าใจปะกฎหมายอ่ะ มันคือกฎหมายเด้อ กฎหมายของเมือง
ปังถอดเท้าฮะ
เปอร์เลยนะ เสียงยัง
ไม่เผื่อคุยกันในรถแล้วข้างนอกเดี๋ยวมันรบกวน
กำลังวางแผนว่าจะอุ้มแล้วก็ไปโดดร่มตรงเนี้ย
ไหนแล้วอ่ะดีแลนด์น่ะหายไปเอาดีฟ้า อะไรนะพี่ไม่อีก
นี่กำลังวางแผนว่าจะอุ้มแล้วไปโดดร่มบนตึกเนี่ย
มันอะไรมาเราไม่
แทนที่จะให้เปลี่ยนตำรวจคุณเปลี่ยนตัวเองก่อนไหม เปลี่ยนแนวเล่นก่อนไหม มีวิธีเล่นต้องเยอะแยะ แต่ไม่เล่น มีวิธีเล่นแบบว่า เยอะแยะอะสรรหามาให้เล่นอ่ะ เยอะมากๆ คือมันไม่ได้ร้องวันเดียวอ่ะเขาแบบ เขาแย้งตทุกเขาแย้งตลอดเลยแย้งแบบแย้งจนแบบตำรวจทำงานรวนไปหมดอ่ะแย้งแบบแย้งตลอดอ่ะอันนี้คืองงมากแย้งอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ไม่เกณฑ์จะแดกวะที ไม่บอกเขานี่น่าแก่มากวะเนี่ย งนำไปเป็น10และกลัวอะไร
เบาๆนะคะทุกคนเราไม่ได้ว่าเขานะเราแค่แบบว่า อยากจะให้เขาแบบว่าเราอย่าไปพาดพิงเขาแค่บอกว่าอย่าแบบให้ทุกคนน่ะยึดกฎหมายเมืองกับกฎหมายกฎหมายของตำรวจเป็นหลัก
มาเตรียมตัวเตรียมตัว
หมอมา
เรือน
มีแฟนยังมีแฟนยังเตรียมพร้อมมาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
สภามา ไปข้างหลัง
อยากเลยไปเป็นตำรวจวะ
อันนี้เราต้องแจ้งเขาหรือเปล่าครับไม่ต้องแจ้งเหรอ
ต้องแจ้งค่ะต้องแจ้ง
ผิดคันอันนี้ของใคร
แจ้งแล้วใช่ไหม
แจ้งไปแล้วค่ะ
พอเราไม่พูดแล้ว เราแค่ต้องให้เกียรติกฎหมายค่ะเกียรติกฎหมายเกียรติหน้าที่กฎเมืองแค่นั้นพอจบ
อะไรนะเธอ
แต่มันไม่สนุกไงก็คือเหมือนกับว่าเราแบบว่าเราเล่นแล้วแบบมาร้อง มาเสียอรรถรสอ่ะมันเสียอรรถรสเธอเข้าใจ feel ปะ
พี่เนียอย่าไปสนใจ
ตีไปก็ต้องมาเคลียร์ไปตีไปเคลียร์ไปเตียไปเคลียร์ไป
มูมูแจ้มพี่เนียมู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 
มูมู
ตะนอนมูมูหน่อยได้ไหมตะนอน
มูมามูมูเร็วพี่เนียมามูมู
ตะนอนมูมูหน่อยด้วยมุ้ย
สำหรับให้พี่เนียครับ
น้องไม่ว่าน้องกินอยู่
จริงเหรอเดี๋ยวให้กินเสร็จก่อนก็ได้นะตะนอน
เดี๋ยวขอยึดตามกฎเดิมก่อนละกัน
สำคัญเสมอเว้ยไม้จีสำคัญเสมอไม้จีสำคัญเสมอ
1 นาทีถามมันเลยปะล่ะ
เออ
อะไรไหม
ไม้เอก for my girl
คุณแชมป์ขอบคุณค่ะเอาแม่งเลยไปล่ะแม่ให้หมดเลยควายพวกนี้เออ
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊
ไอเธอไปแก๊ปมา
ขอบคุณ500นะคะขอบคุณค่ะคุณแชมป์ เราจะไม่พลาดพิงนะคะ
ไม่เมื่อกี้ข้าพเจ้าทำแล้วให้เขาโอนตังค์ให้เขาแล้วเขาแขวนไว้หน้าบ้าน
ไม่ผมหักบัตรไม่เอาเดี๋ยวมันขโมยช็อกโกแลตปั่นผมไม่เอา
ร้องมากนักเอาไม้อุดปากไปซะ
ตกใจเลยเจ๊หายเมื่อกี้จะประกาศตามหาคนหายแล้วเมื่อกี้
พอดีวางไม้ไว้ให้พี่ชายข้างๆขอโทษ
พี่เนียแจ้งแล้วมีคนแจ้งแล้วใช่ไหมพี่เนียแจ้งแล้วใช่ปะพี่โตแจ้งแล้วใช่ปะพี่
พี่แจ้งแล้วสภาแจ้งตำรวจให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับได้ครับได้
บับเลย สภาแบบแชร์นี่เหรอคะพูดหล่อชื่อกระสาวมั่วพอดีก็เพื่อกระจ่ามึงลงไปทีมึงส่งกูตีไม้มึงมาส่งเพื่ออะไรกับกู
ไม่ถูกพี่
อ่ะแบบบับหล่อๆเลยปะ
ไอเธอมึงออกนอกหน้านะไอเธอ
ถนนมาถนนมาถนนมา
เฮ้ย
ถนนอยู่ไหนถนนอยู่ไหน
เวอร์นะ24ปะเนี่ย
ให้คน
ถนนมาเหรอ
ใช่ไหม
ถนนมาเหรอ
มันก็ต้องหวานใจดิเฮียมันมาไอเธอมารีนาเบย์อ่ะมึงไม่รู้จักเหรอ
ไอ้เหี้ยหนนอยู่นิมาน
ไปรับปะไปรับ
ลาก่อนลาก่อนหนน
พวกมึงกระจอกพวกมึงก็ลงไปสิทำไมไอ้ควายฮะทำมายืนได้เหรอมีดีสีมีใช่ไหม
ได้ได้ได้
อะไรตึกแดงบนตึกแดงปะบนตึกแดงปะใกล้ๆไหนอะมอง
ต้องตึกแดงไงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
กินไม่แบ่งติดคอนะแต่นอน
หมดแล้ว
กินด้วยสิแต่นอน
แล้วคำสุดท้าย
หือกินไม่แบ่งเลยแต่นอนทำไมใจร้ายกับพี่จังเลยอ่ะ
ตอนต้องกินเยอะๆเดี๋ยวตัวไม่โต
น้องตัวไม่โตใช่ไหม
ใช่
ตายไปสิควายแบบอย่างนี้ป่ะเมื่อวานน่ะใช่ป่ะ
ประมาณนี้เลย
จริงเหรอได้ยินขนาดนี้เลยเหรอ
ผมไม่ได้ยิน
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.